ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA ของเราเช่นเคยครับผมหรือว่า C นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมีปืนใหม่มาแนะนำมานำเสนอมารีวิวให้ทุกคนดูครับทุกคนครับติดเองกับมือครับ M4A1 ของแรงดีกว่าซิกครับผมเดี๋ยวเราจะไปล่าบอสนะครับผมด้วยปืน M4A1 มาดูกันว่า M4A1 เนี่ยจะยิงบอสทั้งหมดกี่นัดบอสถึงจะตายนะท่านผู้ชม แล้วมาดูกันว่าวันนี้ผมจะโดนลูดเสีย M4 ไปฟรีๆหรือเปล่า ซึ่งคราฟติดเองกับมือเลยนะ ซึ่งมัน ใช้สกา 5 กระบอก สกาไข่ สกาไนท์2 M4 5 15% นะทุกคนคราฟติดครั้งเดียวเลย แค่ 15% เท่านั้นผมคราฟติดท่านผู้ชม แล้วก็ตัวละครใหม่ด้วย Daryl Dixon นะครับผมจาก The Walking Dead ชื่อโคตรเท่ พยายามจะตั้ง Rick Grimes แล้วไปตั้งเป็นพยายามจะตั้งชื่อพระเอกแหละ <laughs> แต่แม่งตั้งไม่ได้มีคนตั้งแล้วไง มีคนดู The Walking Dead เหมือนผมด้วย สาวก คนที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะเคยดูแหละซีรีส์เนี้ย ซีรีส์ตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะ ปล่อยมาครั้งแรกน่าจะปี 2009 2010 มั้ง ซีซั่นแรกอะปล่อยโทรทัศน์อะเป็นซีรีส์โทรทัศน์อะสมัยก่อน จนทุกวันนี้ซีรีส์ก็ยังไม่จบนะ มีแบบภาคแยกแบบเป็น 10 ซีซั่นแล้วมั้งนะครับ ผมก็ติดตามแค่ Fear the Walking Dead กับ The Walking Dead Original อะ ตั้งแต่ลิกหายไปผมก็ไม่ค่อยได้ดูแล้ว แต่ซีรีส์ก็ยังอยู่นะซีรีส์นี้ อ่ะมาดูกันทุกคน M4A1 ของเราจะยิงบอสกี่นัดนะ ซึ่งผมเตรียมแม็ก PKM ไว้ ยิงบอสเพิ่มอยู่แล้วนะ เพราะว่าแม็ก ST มีจำกัด เพราะว่าต้องเอาไว้รีวิวปืนอื่นๆด้วยนะครับทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟาร์มไม่ค่อยได้เล่นทำคลิปอย่างเดียว ไม่ต้องสงสัยหรอกว่า PKM อยู่ไหน เอาตู้ไปด้วยครับคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเหมือนคลิป Airport กระเป๋าเต็ม ไม่ใช่อะไร อ่ะทุกคน ไปครับลุยกัน พูดมากเกินไปแล้ว มาดูกันว่าวันนี้บอสจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างน้อยๆ Airport เราได้ IMI มาด้วยนะ 1 กระบอกนะ ไม่ธรรมดา ยิงไปประมาณ 16 ตัวนะ Airport นะครับ โอเค ทุกคนมา <coughs> กว่าจะหาบอสเจอ <laughs> 3 เซิร์ฟทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่มี skill นะครับ ไม่มี skill สักอันเลย แต่มีคนบอกผมว่า skill ไม่มีผลต่อทำให้เรายิงปืนแรงขึ้นนะครับ มีแต่เรื่องปั๊มยา เรื่องความอึด น้ำอาหารอะไรเงี้ย จะบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่มี skill นะครับทุกคน มาดูกันว่าจะกี่นัดตาย นะ อู้ ตายเร็วมาก ได้สกาครับตัวแรกใช้ไปประมาณ 4 แม็กกับอีก 10 นัด 4 32 120 130 มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ LS ประมาณ 134 ปืนนี้ประมาณ 130 ก็ไม่ต่างกันมากนะครับทุกคน ไม่ต่างกันเลย ต่างกันแค่นิดเดียว มันดีกว่าซิก ซิกประมาณกี่นัดผมก็จำไม่ได้แล้ว รีวิวไปนานแล้ว แต่เสียงเหมือนซิกเลยนะ <laughs> นึกว่าซิก ถอดกล้องออกดิ ถ้าไม่มีกล้องก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าแรงนะท่านผู้ชม แต่พังเร็วไปหน่อย เผลอๆนี่พังเร็วกว่าซิกอีกนะเนี่ย ดูทรง ใช่ไหม <laughs> อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดแล้ว เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆครับทุกคน ไป โอเคครับผมทุกคนก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการล่าบอสด้วยปืน M4A1 ในคลิปนี้นะ ก็ช่วงท้ายๆเอาเป็น PKM มายิงแทนนะ เพราะว่าแม่งพังเร็วมากผมเตรียมแม็กมา 30 แม็กนะสรุปใช้ไปแค่ 16 แม็กเองมั้งนะครับ เพราะว่ายิงบอสได้แค่ 4 ตัวนะ ตัวละ 4 แม็ก กับอีก 10 นัดนะครับ พังไวมาก มันดีกว่าซิกจริงๆใช่ไหมท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันกระโปกมากเลยอะ มันพังไวมากนะ แต่ก็น่าจะแรงกว่าซิกแหละนะ แต่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าซิกเนี่ย พังไวขนาดนี้หรือเปล่า แต่นี่ยิงบอสได้แค่4ตัวนะ ดูดิ เหลือ 16% พังไวมาก แล้วก็คลิปนี้ได้ปืนมาทั้งหมด 6 กระบอก นอกนั้นเป็นดอลลาร์ น่าจะยิงไปประมาณ 15-16 ตัวได้นะครับ ถือว่าได้ปืนน้อย แต่ยังดีที่ได้ MI มา 1 กระบอกนะครับทุกคน ถือว่าคุ้มอยู่ ไม่แย่ แต่ก็แย่อยู่ <laughs> ไม่แน่ใจ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมท่านผู้ชม สำหรับคลิปล่าบอสด้วยปืน M4A1 ปืนใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ครับติดปุ๊บ เอามารีวิวปั๊บเลย ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยละกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรอีกหรือ skin ปืนอะไรนะครับ ใครอยากให้ผมเอาอะไรไปยิงบอส คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ